แรกๆก็อาจจะแบบไม่เชื่อ คุณอาจจะมูแค่ครั้งเดียวสองครั้งยังไม่เห็นผล แต่ถ้าคุณมูแล้วสักครั้งหนึ่งอ่ะคุณอย่าเพิ่งท้อนะคะ สายมูอยากให้บอกว่าอย่าเพิ่งท้อ ถ้าเทพสื่อตรงกับเรา เราตรงกับท่าน เบิกดวงแล้วเปิดนะคะ ไม่ว่าเป็นที่ใดที่หนึ่ง คุณได้แล้วคุณจะเชื่อ แล้วคุณจะศรัทธาหลังจากนั้นคุณจะออกจากวงการสายมูไม่ได้เลย อย่างนี้นะคะก็คือก็มูไปทั่วเหมือนกันค่ะ อย่างไอ้ไข่เพราะว่าพี่เป็นคนใต้นะคะ พี่เป็นคนนคร อย่างไอ้ไข่พี่ก็มู เพราะว่าพี่ค้าขาย มันมีอยู่ล็อตหนึ่งที่ลูกค้า ไม่จ่ายตังค์เด็กเช็คเด้งเช็คเด้งค่ะ แล้วมันเป็นล็อตเยอะหลักแสนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันหมายถึงว่าเงินที่เรามาหมุนเวียนในธุรกิจนะคะ พี่ก็ไหว้ศาลหลักเมืองก็แล้วไหว้อะไรก็แล้ว แล้วเขาบอกว่าลองไอ้ไข่ไหม เพราะว่าไอ้ไข่เป็นลูกศิษย์ของทหาร เขาจะไม่ชอบเรื่องอะไรตบัดสัตว์ที่ไม่ซื่อตรงอะไรอย่างเงี้ย ก็บินไปเลยค่ะ ขอกลับมา7วันค่ะ ได้ แล้วก็อย่างขอมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่คือเราทำธุรกิจลูกค้ามันก็มีคู่แข่งใช่ไหมคะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เดือนเมษาสินค้าพี่จะขายดีมาก เพราะว่าเป็นสมุนไพรแป้งเย็น แต่ปีนั้น ต้นเดือนมีนาออเดอร์ต้องเข้าแล้ว เพื่อจะทำล็อตทันใช่ไหมคะ ของพี่คือออเดอร์เงียบมาก ยอดลดลงกว่าครึ่ง ซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยของที่เตรียมไว้อะสต็อกอะเสียหายแน่ๆ พี่ก็เลย ไปมูที่วัดกัลยา ที่อยู่ตรง ถนนอรุณอมรินทร์นะคะริมวัดริมแม่น้ำเลยอะค่ะ ที่นี่มีเทพจีนด้วยแต่หลวงพ่อโตองค์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย พี่เป็นคนชอบวัดริมแม่น้ำพี่รู้สึกว่าที่ไหนไปแล้วร่มเย็นอะตัวเราก็คือร่มเย็นด้วยจิตใจร่มเย็นก็เลยพยายามเน้นวัดริมแม่น้ำอย่างวัดหลวงพ่ออะไรอย่างงี้ก็ไปแต่ณตอนนั้นคืออะ วัดกัลยาก่อนละกันก็ไปขอว่าไม่ได้ขออะไรมากขอแค่ออเดอร์เข้าให้ พอกับค่าวัตถุดิบสต็อกที่เราแบบว่าสต็อกมาไม่อย่างนั้นค้างคือพี่เป็นหนี้พี่เองก็ใช้ระบบหมุนเวียนเหมือนกัน ก็สรุปล็อตนั้นคือต้องสั่งวัตถุดิบเพิ่ม ต้นเดือนมันจะต้องมายอดออเดอร์ต้องเข้าเพื่อปลายเดือนผลิตแล้วก็ต้นเดือนเมษาใช่ไหมคะต้นเดือนมีนายอดออเดอร์ต้องเข้าผลิตแล้วก็เมษาขายกลางเดือนหลังจากนั้นก็ปกติปรากฏว่าสั่ง2รอบค่ะ วัดกัลยาแนะนำเลยนะคะ